3, 2, from from the the exit. Exit. No quarter asked. No quarter given. Stay with us on EATV. Good evening. I must say it's hard enough to deal with the pressure of a big footballer case. Okay. And, <coughs> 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 and things really get ratcheted up. I'm Derek Ray. Oh, oh, oh Alaya! <laughs> and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart. Yeah, yeah, Robson. Yeah. And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest. Hey, oh, here, oh, here, here, here. Quick start to the goja and a tactical understanding. I thought it. I thought it. I thought it. I thought <laughs> it. Good looking ball. Oh, the keeper reacted magnificently. โอ้เมยโอหเฮ้ยเลยนึกว่ามันจะออกมาพี่มันยืนนิ่งอย่ามันจะไม่ได้ขยับอะไรเลยเยอะโทษเลยพี่เห็นแม่งจะออกได้เออเผี่อต้องได้จิกแม่งเลยอัเนี้ย่ยากไปไม่มีใครมาแล้วพี่

เฮ้ยสวยพี่ไม่ตรงมันลืมวะพี่ลืมแล้วเดี๋ยวมันดักอยู่นะเหลียบหล่อโอ้ะไรเนี่ยฉันมันไม่ส่งหขอแล้วมันไม่ส่งอรับอลทำดุเลยก็ไม่รู้บอลนะข้างบนโอ้โหหลังก็ลื่นมาก Well, the seconds are ticking away and the home side in control. Stuart, what have you made of this? I think this has been a good performance. They've looked really oh, shocked. Oh, wait a minute. Down. They could well be in. Oh, it's not going away. Oh, it might be. He oh, misses oh, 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 hey. away. Missed oh, <laughs> by very much at all. It oh, was just the challenge that was required. So, hey, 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 hey. And playing it through. So, hey. ไม่ครับรอแล้วท่านหลงไก่จะเป็นนักร้อมโอเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสองเสาสองเสาทำได้ยังไงวะสองเสาแล้วทำได้ยังไงวะ

Suối. Oh, jing, suy, ying, ying, oi, bị ying à? chẳng ying, bị ying. chẳng ying. đang hái mình không thấy gì vậy? bắt, bắt, bắt. liều. trời ơi, thế không xui xui nó nghe, nghe cả lấy ôi, à?

โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยล้ำอยู่พี่สัตว์ตรงนั้นนะต้องไอ้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูได้เหรอได้เลยที่มันทะลุขาเหี้ยรอดได้ยังไงรอดมาได้ไงวะเหี้ยทะลุขาเฉยเออ แอซิดเลยว่ะมาถึงแอซิดแล้ว่ะต้องเห็นนะดิยฮิเอีรยิงแม่งจจอ้สัตว์้าม้าไปดาคาร์นยมงได้ปะพี่มงแล้วปไม่ไต้องรอรอบอลไงีพิดอะีพนี่ไงนี่สวยๆโยโอ้ สวยีเดียวขอเดียวหสวยเร่งเร่งเร่เร่หเดินแซบแบวิ่งไปต่อได้อ่ะปกปิไม่มีตามน้าเออมาโอ้เอาอ้เ้ยเดียเดียวปัเรียกสวยลยสวยสสวยเลยจุดนัดพบว่ะ สวยงามถ้าผมยิงติดเซฟนี่หายหมดแล้วน่ะสวยเดียวกางเกายิงเอาดีๆน้องชายเอาดีๆโอ้โหโอ้โหทีมมันยิงช้าทำไมมันง้างช้าถึงว่าจะยิงขวาก็ไม่ยิงหายไปเนี่ยโอ้ยไม่ทีมพี่ ยิงโอ้ยยิงตัวอ้ยเกือบหายโอ้ยเอาไ่ใช่หมันดีกว่าใช่ป่ะมันมันว่าไอ้ฟิล์มเชี้ยอนี้ไอ้ฟิล์มยีรีก็โดนเหมือนกันอะอุ้ยแม่เรียนแบบดีกว่าสายลากใส่อีกใส่เปลูกนะ อีกอย่างนี้ไม่เข้าแน่เลยอีกอย่นี่เปลี่ยนอ่ะเกมตลอดสามแอสซิสต์ไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนเกมตลอดเชื่อผมปีผมว่าจายวะจายขวาไปขวาเฮ้ยหมนผมจะกดโกได้นะพี่เอ๋จริงจริงหมดก็จบแล้ว โอ้โหกูแล้วเจอตัวเจอตัวแล้วกูนี่แหละสั่งนะอ้าวสวยดีอวดตัวเจ็ดหุ้ยเจอตัวอีกเทีอ่ะสวยลูกนี้สวยเลยเนี่ยโมเมนตัมโคตรเปลี่ยนเลยโอ้ยเนี่ยนี่จสวยละมันเซฟสองลูกติดแล้วอ่ะโอ้ว่าโดนแน่เลยอ่ะเออยิงดียิงดีจังหวะผมจะสู้ผมจะเซฟไม่ได้ ้า่โอ้ยยิงดีจัดตัวความหวังว่ะโ้ยตัวความหวังคนนี้แหละตัวเปียกเกออุ้ยเดินก้าวเดียวด้วยยิงเดือแตกเลยเซฟเฮ้ยจบแกยังไงเบอร์ห้าเบอร์ห้าประหยัดไฟเบอร์ห้าประหยัดไฟอาวายโยยิฟิวมาเกมแรกตึงชิบหาย สวยโอ้ยดสยีสวยมากสวยแล้วก็มีเวทอ่ะสวยยิ่งฉลองะลอยิงยิ่งอะไรพี่โอ้โหเ <c oughs> สาด <c oughs> ีสามสี่เสาแล้วเนี่ยวันนี้เสายับยับเลยนะไอ้ยิงพี่ผมมาแล้วโอ้โหยังไม่ตรงมายิงไม่ตรงเลยยิงไม่ตรงเลยป่วยเลยะ เฮ้ยนุช่องสวยกระชากกระชากไปกระชากหัวหนองสามปีโอ้หข้าวขาไม่เดียวเันเดียหลดหัวเข่ายิงมาเดียวไปปนไม่ล้าโอ้โหพี่ปปพี่ไอ้พิมสวยพี่เดียวพี่เดียววะโอ้โหถ้ายิงไม่เข้านี่กูด่าเลยนะรับพเดียวลองอยู่ ลองยิงวัดไงเผื่อวีดีโอกระดิ่งเข้าอโอ้โหช้ามากเลยอะช้ามากเลยอะมึงส่งไม่ได้มึงไม่น้ำหน้าไปแล้วอะท่อนแรกอะสวยขบวนฟีฟี่ขบวนเรียบร้อยมามามาโอ้โหเาดี๋ยวไม่ส่งอะเจ็บปวดเอาล I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson. And no question, this ought to be a game that gets pulses racing. And it is! Now a long wait for the today! Here it is again, and it's a superbly weighted through to break that defensive line. The keeper has no time to react. ไปสวยไปยังไงไม่เข้าแน่เลยไม่มีออกแน่นอนออกแล้วแลัวเดียวโอ้ย เดี๋ยวนี่ถึงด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 ึงเดี๋ยวเดี๋ยวสวยไปเองพี่เอาได้ยิงอุ้ยพกูละเซฟไอชิบหายกรผมพี่เดียวปิดไม่อ่ะไปยิดเซียันเปิดวะสวยยิงอันโคตรโอ้โหคุณเดียวอยู่ตั้งหน้าเหรอเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยกันไงสวยไปรับไปรับพี่ ดูความใจหมาของวันนี้พี่นี่งไงทำเองทำเองเว้ยปูส่งให้แม่งแล้แม่งไ,ไม่ได้แอดซีดส่สงแล้วก็ไม่ยิงพีไ่ได้ไหมครยวสวยหรอเรียนพี่ยิงเออสามสี่ประสานว่ะรจะกิน

จับยิงนได้เลเนี่ยไอ้แฮงค์ทีแต่8.8แต8.7เดี๋ยวล้วงมาเดียวเอาอีกสวยพื่อนพี่เพื่ี่ยังไงยังไงไม่ล้ำไม่ล้ำยังไงโอ้โหลูก แฟงกี้เด้อแฟงกี้เดียวยองกูไม่เต้นอย่างนี้หรอกอุ้ยเต้นแมืออย่างดูส่วนครบดิขีบอะไรล่ะเพิ่งจะแปดจุดแปดเองเนี่ยยังไงยังไงเข้าไหขึ้นมาเออเฮ็ดทิกว่ะแล้นเฮ็ดทิกเจ็ดลูกเที่ยวดูเกมนี่แหละไอ้เมื่อวานเลยพี่แต่กั็โอ้ไม่ต้องพูดอันนั้นเราได้เรียบกว่าด้วย แล้วจุดโทษทั้งใบแดงอ๋อให้มันไหมต่อให้มันนะผมวิ่งไปบเดียบเลยต่อสิงลูกสิงลูกต่อสิงลูกอ่อนแรงเนี่ยอ้าวชนผู้ชนะได้เหยู่ได้อยู่ได้ได้ยิงเป็นอะไรกับเกิดแต่กับอู้เฮ้ยวันนี้น้องเขาอมกันสองคนเลยเกิดแต่กับอู้เอาค่เกิดแต่กับเบสขายที่ค่าว่า ข่ยก yeah. ัวกาหายแล้วจริงๆหลอกแล้วอ่ะเอาจริงๆนผมว่าหายแล้วนะโอ้ไม oh ่ได uh well. ้กูได้เกิดหน่อยเมื่อกี้ล้ําไอบีไปได้ไหมได้พี่สวย

<laughs> ให้กูเกิดเถอะจริงอก็คงยระโลาประตูเลวให้กูได้เกิดบ้าง